ดูดวงปี 2566 สรุปดาวสำคัญย้ายราศีในปี 2566 ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ดาวมฤตยูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 8 มีนาคม 2566 และจะอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภไปจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 2572 ดูดวงปี 2566 ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมีน ในปี 2566 นี้ ดาวเสาร์ ดาวพฤหัสบดี ดาวราหู และดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวสำคัญต่างมีการย้ายราศี โดยผลของการย้ายของดวงดาวแต่ละดวง จะส่งผลต่อดวงชะตาคนลัคนาราศีมีนดังนี้ ดาวเสาร์เป็นดาวตัวแทนในเรื่องของโชคลาภของคนลัคนาราศีมีน ได้ตำแหน่งเกษตรสร้างความมั่นคงไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคม 2566 ทำให้คนลัคนาราศีมีนได้รับโชคลาภในเรื่องของบ้านที่ดิน อาคารโรงงาน อสังหาริมทรัพย์ คนลัคนาราศีมีนอาจได้รับมรดก ได้รับของเก่า ได้ลาภเป็นพระเครื่องของขลังต่างๆ จากนั้นเมื่อผ่านวันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป ดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีกุม ซึ่งเป็นตำแหน่งวินาศกับดวงชะตาคนลัคนาราศีมีน จะทำให้ดวงชะตาของคนลัคนาราศีมีนนั้นแย่ลงอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นในชีวิต แล้วทำให้คนลัคนาราศีมีนต้องมีความรู้สึกเป็นทุกข์ไปอีก 2-3 ปี ตัวอย่างเช่น การเกิดปัญหาของเรื่องของสุขภาพที่ต้องรักษา หรือการเกิดขึ้นของหนี้สิน ภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนเตรียมการไว้ หรือบางคนมีปัญหาในที่ทำงาน ซึ่งไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้ ต้องเผชิญปัญหาอยู่ด้วยตัวเอง ซ้ำร้ายยังคอยมีคนที่เป็นศัตรูลับมาคอยเล่นงานซ้ำเติม บางคนถูกหลอกถูกโกง หรือต้องไปรับหนี้สินแทนคนอื่น หรือรับหนี้สินค่าใช้จ่ายแทนคนที่บ้าน ทำให้เกิดปัญหาเรื่องเงินทอง หรือมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินมรดก เกิดปัญหาในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เป็นต้น ส่วนดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวและตัวแทนในเรื่องของการงานของคนลัคนาราศีมีนนั้น ในช่วงต้นปีจนถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสบดียังคงทับดวงชะตาคนลัคนาราศีมีน ถือเป็นตำแหน่งเกษตร ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ ดาวดีที่คอยคุ้มครองดวงชะตา ทำให้ชีวิตของคนลัคนาราศีมีนไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาใดๆ ก็จะสามารถผ่านพ้นได้ด้วยมีดาวพฤหัสบดีคอยคุ้มครองดวงชะตาอยู่ อีกทั้งเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีมีนดวงดีในทุกๆด้าน ตัวอย่างเช่น การมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ส่วนดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวและตัวแทนในเรื่องการงานของคนลัคนาราศีมีนนั้น ในช่วงต้นปีจนถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสบดียังคงทับดวงชะตาคนลัคนาราศีมีน ถือเป็นตำแหน่งเกษตรให้ความมั่นคง ดาวศุภเคราะห์ดาวดีคอยคุ้มครองดวงชะตาทำให้ชีวิตของคนลัคนาราศีมีน ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ปัญหาใดๆก็มักจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เนื่องจากมีดาวพฤหัสบดีคอยคุ้มครอง อีกทั้งจะเป็นช่วงเวลาที่คนลัคนาราศีมีนดวงดีในทุกๆด้าน ตัวอย่างเช่น มีผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์ในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น มีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่อง ความรักสดใส สุขภาพแข็งแรง การเรียน การศึกษางานด้านวิชาการราบรื่น หากมีปัญหาเรื่องกฎหมายคดีความในช่วงนี้ก็มีโอกาสชนะมากกว่าแพ้ จากนั้นเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายไปยังตำแหน่งราศีเมษหลังจากวันที่ 19 เมษายน 2566 ตำแหน่งราศีเมษถือเป็นตำแหน่งกดุมภะหมายถึงเรื่องการเงินและทรัพย์สิน ถือเป็นตำแหน่งที่ดีกับดวงชะตา ทำให้คนลัคนาราศีมีนจะมีโอกาสในเรื่องของการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น และจะมีทรัพย์สินมากขึ้น ถือเป็นช่วงดวงดีในเรื่องการเงินในรอบ 12 ปี โดยรายได้ที่จะได้รับเพิ่มขึ้นนี้น่าจะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากการทำงาน ทั้งงานประจำและรายได้เสริมจากการทำงานพิเศษมากกว่าเงินรายได้ที่มาจากการเสี่ยงโชคหรือโชคลาภ ดังนั้นขอให้คนลัคนาราศีมีนตั้งใจทำงานและเสาะแสวงหาเงินทองรายได้จากการทำงานเป็นหลักจะดีกว่า ส่วนดาวราหูซึ่งเป็นดาวตัวแทนภพวินาศของคนลัคนาราศีมีนนั้น ในช่วงต้นปีจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 อยู่ในตำแหน่งราศีเมษซึ่งเป็นตำแหน่งราหูค้นทรัพย์ ดังนั้นจะสังเกตได้ว่าคนลัคนาราศีมีนจะมีโอกาสในการที่จะมีรายได้เงินทองเพิ่มขึ้น เนื่องมาจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี แต่ก็อย่าลืมว่ายังมีโอกาสที่จะมีรายจ่ายมากขึ้นเช่นเดียวกันเนื่องจากดาวราหูคอยค้นทรัพย์อยู่ ดังนั้นขอให้คนลัคนาราศีมีนวางแผนในเรื่องการบริหารการเงินให้ดี โดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนถึงตุลาคม 2566 จะเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีมีนมีรายได้เข้ามามาก และมีรายจ่ายออกไปมากเช่นเดียวกัน ดังนั้นหากมีรายได้เข้ามาแล้วก็ขอแนะนำว่าให้แบ่งเงินไปทำบุญบ้าง และขอให้วางแผนเก็บออมเงินให้ดี ให้พึงระลึกไว้ว่าดาวราหูยังคอยค้นทรัพย์อยู่ ไม่ควรหวังว่าจะมีรายได้จากการพนันหรือการลงทุนก็อย่าหวังในเรื่องของการลงทุนที่ ให้ผลตอบแทนมากๆ คนลัคนาราศีมีนควรหวังพึ่งรายรับจากการทำงานของตัวเองเป็นหลักมากกว่า จนเมื่อผ่านวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ไปแล้ว ดาวราหูก็จะพ้นจากตำแหน่งค้นทรัพย์ แต่คราวนี้ดาวราหูจะย้ายมาทับตัว ส่งผลให้เกิดเคราะห์ร้ายหนัก มีคำกรทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า อสุรินถึงลัคนาใน บาปพระเคราะห์จรไปมาต้องทับกัน อีกทั้งจันทร์นั้นมาทับลัคนา ท่านทายว่าตัดชีวาถึงอาสัญ ดังนั้นเมื่อดาวราหูมาทับลัคนาราศีมีน คนลัคนาราศีมีนจึงควรจะต้องระวังเรื่องการล้มป่วย การประสบอุบัติเหตุ การเข้าผ่าตัด ต้องรักษาพยาบาลในโรงพยาบาล หรือมีเหตุให้ถึงชีวิต หรือบางคนจะเกิดปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการที่จะถูกทรยศหักหลัง มีศัตรูลับ ถูกใส่ร้าย ถูกลดหรือย้ายออกจากตำแหน่งที่มีอำนาจ หรือถูกหลอกใช้ หลอกให้ทำงานแต่ไม่ได้รับผลประโยชน์จากการทำงานนั้น เมื่อดาวราหูมาทับลัค ก็เปรียบเสมือนมีเงามืดมาคอยทับตัว อีกทั้งดาวราหูสำหรับคนลัคนาราศีมีนมาจากภพวินาศหมายถึงการตายจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่ง การอยู่เบื้องหลังการสนับสนุนช่วยเหลือหรือการถูกทรยศหักหลัง จึงแนะนำว่าในช่วงปลายปีคนลัคนาราศีมีนควรหาโอกาสในเรื่องของการทำบุญ เช่นถวายเทียน ทำบุญค่าไฟฟ้าเพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับสาธารณประโยชน์ หรือการทำบุญให้ทุนการศึกษาเพื่อเป็นแสงสว่างนำพาชีวิต ส่วนดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวให้ผลในกรอบใหญ่ๆของชีวิตของคนลัคนาราศีมีนในรอบ 7 ปีนั้น ในช่วงต้นปีดาวมฤตยูยังคงอยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ถือเป็นตำแหน่งกดุมภะของดวงชะตา จะสังเกตได้ว่าในช่วง 7 ปีที่ผ่านมาที่คนลัคนาราศีมีนจะมีโอกาสในเรื่องของการสร้างรายได้ในรูปแบบแปลกๆ ตัวอย่างเช่นการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ทำให้มีรายได้เข้ามามากขึ้น ตัวอย่างเช่นบางคนเปลี่ยนจากการขายของหน้าร้านธรรมดา มาเป็นการเปิดหน้าร้านออนไลน์ ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น บางคนได้เงินหรือเสียเงินจากการซื้อขายเงินเหรียญคริปโตเงินดิจิตอล แต่บางคนก็มีโอกาสพลิกผันในเรื่องของที่จะมีเงินทองทรัพย์สินมรดกเพิ่มขึ้น หรืออาจจะล้มละลายได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องการเงินและการหารายได้โดยช่องทางใหม่ๆ หรือนวัตกรรมใหม่ๆนี้จะกลับมาสร้างรายได้ให้กับคนลัคนาราศีมีนอีกครั้งเป็นรอบสุดท้าย โดยดาวมฤตยูยังสามารถที่จะส่งผลให้เกิดการพลิกผันกับคนลัคนาราศีมีนในด้านการเงิน อาจทำให้ร่ำรวยหรือล้มละลายได้ไปจนถึงวันที่ 8 มีนาคม 2566 ซึ่งเป็นวันที่ดาวมฤตยูจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีพฤษภ ซึ่งเป็นตำแหน่งภพที่ 3 สหัชชะกับดวงชะตาคนลัคนาราศีมีน โดยหลังจากวันที่ 8 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป ดาวมฤตยูจะส่งผลกับตำแหน่งสหัชชะ ซึ่งหมายถึงการติดต่อเจรจาสื่อสาร การเป็นนายหน้า การเข้าสังคม การพบเพื่อน ญาติพี่น้องภายในบ้าน การเดินทางระยะสั้นๆ ซึ่งเรื่องที่กล่าวมานี้จะมีอิทธิพลกับดวงชะตาคนลัคนาราศีมีน ในรอบระยะเวลา 7 ปีต่อไป ตัวอย่างเช่น คนลัคนาราศีมีนจะมีโอกาสได้เปลี่ยนอาชีพไปเป็นนายหน้า หรือทำงานที่ต้องมีการติดต่อเจรจาสื่อสารพบปะผู้คนมากขึ้น หรืออาจเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ที่ไม่คุ้นเคย ได้ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ หรือคนแปลกๆ บางคนจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ห่างหายไปนาน หรือบางคนจะเข้าไปผูกพันกับญาติพี่น้องเพิ่มขึ้น ทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยได้ติดต่อกันมาก่อน บางคนจะมีเกณฑ์ให้ได้เดินทางไปต่างจังหวัด หรือได้เดินทางระยะใกล้ๆบ่อยครั้งขึ้น สรุปดวงชะตาประจำปี 2566 ของคนลัคนาราศีมีน ในช่วงต้นปีจะถือว่าเป็นช่วงที่ดีมาก เนื่องจากดาวพฤหัสบดียังคงทับดวงชะตาทำให้ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดๆ คนลัคนาราศีมีนก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ ส่วนในช่วงกลางปีจะเป็นช่วงที่มีดวงที่จะได้เงินมากและเสียเงินมาก เนื่องจากดาวพฤหัสบดีให้คุณในตำแหน่งด้านการเงิน แต่ในขณะเดียวกันดาวราหูก็คอยค้นทรัพย์อยู่เช่นเดียวกัน ส่วนในช่วงปลายปีดาวราหูจะย้ายมาทับลัคนา ส่งผลให้คนลัคนาราศีมีนขาดสติ ชีวิตจะประสบปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆมากขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวหลายๆดวงจะเห็นได้ว่าคนลัคนาราศีมีนควรเร่งทำงานใหญ่หรือทำโครงการที่วางแผนไว้ให้เสร็จได้ในช่วงต้นปี เพราะปลายปีชีวิตมักจะมีปัญหาอุปสรรคมากขึ้น ส่วนกรอบใหญ่ๆในชีวิตของคนลัคนาราศีมีนนั้น ดาวมฤตยูจะส่งผลให้คนลัคนาราศีมีนได้เดินทางบ่อยขึ้น เข้าสังคมหรือพบเจอคนแปลกๆ คนใหม่ๆ ซึ่งจะดีสำหรับคนที่ทำอาชีพติดต่อสื่อสารหรือเป็นนายหน้า และมีแนวโน้มว่าชีวิตของคนลัคนาราศีมีนจะไปยุ่งเกี่ยวกับญาติเพื่อนพี่น้องมากขึ้น